โอเค
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สกาดคอฟฟี่ บรรยากาศดีนะคะ เรามาแต่เช้าเลย เด็กน้อยหิว หิวไอติมกินทุกวันเลย จะเดินไปดูข้างบนก่อนไหม ไปดูวิวข้างบนหน่อย อันนี้
ไม่พาเข้าร้านกาแฟก่อนเหรอ
จะเข้าร้านกาแฟก่อนเหรออ่ะค่ะได้ได้เข้าร้านกาแฟ
เออ หาไปร้านกาแฟ
งั้นไปร้านกาแฟก่อนก็ได้ค่ะ ไปสั่งกาแฟกันก่อน
ก็ขายส่งไปหินขา
เจ็บเลย
นะเคยมาถ่ายแล้ว นะเคยมาแล้ว
ใช่
จำได้ไหมเหรอนะจำได้เหรอ
ไม่ได้ดูเลยลูกคิดเอง
ฮะ
ไม่ได้ดูเลยลูกคิดเอง
เสียงอะไรวะ
เหรอ
อิ่มอีกแล้วให้พ่อกินอีกแล้ว ขึ้นมา
ต้องไหน
ไปกับพ่อไป
จะพูดถึง กลัวเลย เฮ้
เออ ตอนยังเด็กนะไม่กลัว
ตก
ไม่ตกค่ะไป ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
พ่อหนูยังไม่เคยใส่ตรงนี้เอาไหม
ฮะ
ใส่ตรงนี้
ตรงไหนคะ
ตรงนี้
พ่อถ่ายวิดีโออยู่นี่ไง ระวังเปียกอะลูก
โอ้
ถ่ายเป็นวิดีโอไงคะ
แมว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 
<laughs>
อะไรเงี้ยแมว แมวแมวแมว
ป่ะป่ะ
ไปเดินไป นี่
ยินดีต้อนรับเวลคัม
ยังไม่ถ่ายนะ อันนั้นมันมีเด็ก พ่ออยากไม่ถ่ายนะ
อ่าได้ได้ได้ค่ะ อืม
ไม่กลัวพึ่ง
ไปครับไปครับ มัดแขวน เอาเดี๋ยวพี่กุ้งไปซื้อไปดิเอาไปทำ
รู้แล้วไงก็เดี๋ยวค่อยอันนี้ไง เอานานะล่ะ นานาไปดูไก่
แต่นะมันชอบให้อาหารไก่
อ๋อโอเค
อยู่ที่ไหน
ที่วัดภูเก็ตค่ะ ตอนนั้นเรามาถนนคนเดินมาอยู่ตรงไหนอะไม่ใช่ตรงนี้หรอแต่เราทำไมเมื่อกี้เรามามันเหมือนไม่เห็นเลย
ลงไปเนี่ย ไม่ใช่มันเดินแล้วเลี้ยวขวาเมื่อกี้ไม่ใช่ทาง
หรือวันนี้มันไม่มี อ๋อ
เนี่ย
นานะมาแล้วค่ะ นี่
โหไก่เข้าวัด ไก่เข้าวัด ดอก
ไก่เยอะมากเลยเนาะ
ดาวไก่ เอ้าเดินกลับ เต้นเต้นน่ะ ป๊าป๊ามันเต้น
เออ มันเต้นเหรอไก่เต้นได้ด้วยเหรอ
มันเจอช้าเด้อ
อ่ะแม่เดียไปไหนกัน ทำบุญสุข นี่เขียวเลย
สวัสดี ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
ดอกไม้
ไหว้พระ
เป็นไรลูกแมวแมว
เมียวเมียวเมียว
ทำไม มาต้อนรับไงหนูมาไหว้พระไง
อะ
เมียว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  มาหานานะแล้วมาหานานะแล้วเนี่ยมันมาหานานะ กลัวอะไรเราไปเป็นแมว แมวมันจะทำอะไรล่ะ ไปไหนล่ะ กลัวแมววะ หนูก็อุ้มแมวอยู่นะ
ข้าวเหนียวอ่ะไม่กินลูกไม่กินแล้วลูก
ไปไป
แมวพระ
มาไหว้พระก่อนมาไหว้พระก่อนมา
มาไหว้พระกันเหมียวมาไหว้พระ
เออเหมียวมาไหว้พระ หาหน้ามานั่งนั่งมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
ไปกินข้างนอกไปในนี้เดี๋ยวเขาว่าเอาไปข้างหน้า
เหมียวมันดูไม่ได้กินนะ
ในนี้เขาไม่ให้หรอกค่ะ
มันไม่ให้กิน
ถวายพระทหารอยู่ก็ได้ หวานเพล บริจาค
หาหน้าทุจ้าเลยทุจ้า
เอาลูกจ้า เดี๋ยว
นั่งเร็วนั่งนั่งนั่ง เฮ้ย ไม่ต้องกลัว
ป้าหาหน้าไปยืน น้าใส่หมวก ถ่ายรูปแล้ว หันหน้ามาทางป้า นะหันมาหันมาพ่อหนูดิ นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วแต่เขาค่ะ
ร้อน
ร้อน อุ้ย มีเข่าควายด้วยค่ะ จับมือพ่อก็ได้มา แผ่ววา แผงวาแผ่ววาแผ่ววา ฮะ
อยู่แถวนี้ไม่
มีไอติมป่ะดูดิมีไอติมไหม
อยากนั่งแล้วเนี่ย
ฮะ ไปไร ก็หืม เอาก็มาด้วยกันสิ ฮะ ปาแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปดูซิมีไอติมกินไหม หืม
กลับได้ไหม
โอ้ เขาต้องถ่ายบนถนนกันเหรอ ไม่ถ่ายบนสิ โทษครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แบตกูจะหมดแล้วเนี่ย
หรือเราไปกินนี่เลยพี่นิด
แล้วแต่
ก็ได้นะ เผื่อมันมีห้องน้ำไงโอ้มานั่งข้างน้ำ กินข้าวซอยกัน อะไรก็ได้
นี่ไงบอกเกลือเข้าไป
ซื้อกล้วยไหม
กล้วยเหรอนะ
ไปย่างไฟกินนี่
เป็นลูกใหญ่
เอาควายโลเท่าไหร่คะ
<laughs> ดีใจ
แอมซื้ออะไรเนี่ย
นะอาบน้ำไหม
มื้อเย็นอ่ะ
เล่นน้ำไหม เย็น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  มันน้ำไหลแรงมากเลย
โอ้ยน้ำไหลแรง ต้มน้ำเกลือรับได้นะคะ ให้อาหารปลานะคะ
ถ่ายรูปไหมเดี๋ยว
ให้อาหารปลาไหมนะไม่มีปลาด้วยเหรอมีผัก ไม่ได้ให้ปลาให้อาหารปลา ยังไม่เอ้ยเดี๋ยวไปจ่ายเองถ้างั้นอ่ะยังไม่จ่ายอ่ะ เรียกขึ้นมาเนี่ย ให้ตรงนี้ โยนมานี่มันอยู่ตรงนี้
อู้เต็มเลย
อันนี้แป๊บนึง
เป็นไรเหรอ กลัวเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เอาช้อนเอาช้อน เอาไหมเอาน้ำให้ไหม อ่ะ
นะไปช้อน
นะช้อนตัก ช้อนตักให้มันอ่ะ ไม่เป็นไรนี่
ไปยืนตรงนู้นเป็นตรงนู้น
ยืนตรงนี้มากับแม่เนี่ย ตักช้อนให้มันตักช้อนให้มันเออ
อุ้ยเก่งจังเลยอุ้ยตายแล้วปลาชอบใหญ่เลย
50 บาทค่ะ
ถ้าเป็นที่เป็นปากได้นะหนูก็แถมหนึ่งขวดนะคะ ฝากได้ไหม
ชอบแบบสดหรือดอง
500
เราไม่ได้ชิมสดเลย
พี่เกลือมาให้ คุณลูกค้าเอาขวดใหญ่ไหมครบ300
ถ้าอยู่แถวหลังแถวนี้ดีไม่เข้าลงอีก ขนาดแค่ตรงนั้นยังน่าเสียวเลย แต่ถ้าแค่แป๊บเดียวก็ ค่อยลงก็ได้ นอนเดินขึ้นตาย
อุ้ยโอ้โหเห็นลำธาร
โอ้ยลำธารเนี่ย อ๋อนี่มันอยู่นี่ อ๋อ มันซิกแซกมาทางนู้นทางนี้เยอะเลยนะ
กลางดอย
ว้าวสวยจังเนี่ย
<laughs>
ป๊าป๊าดูสิ
โอ้โหเหรอคะ
เอ้ย เดี๋ยวแล้วไหนหมอน อันนี้มันคือผ้าเช็ดตัว
หมอนอยู่ตรงนู้นไงลูก
และอันนี้
สรุปจะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
คือตอนแรกกะว่าจะลงไปถนน
แม่ขอปะกุ้ง
น่าจะลงไม่ได้ ขึ้นมาแล้วหรอกเมื่อวานเนี่ยนี่อยู่ปไหนแล้ว
ป.6
ป.6 แล้ว
ป.6 แปลว่าตัวสูงแล้ว
ป.6 คือตัวสูงแล้ว แล้วน้องจะขึ้นม.1 แล้วใช่ไหม น้องอายุกี่ขวบแล้ว
6 ขวบ
6 ขวบคือเพื่อนอยู่ปอยู่อนุบาล3จ้ะเพื่อนป.1 บ้าวันนี้ก็ป.1 เพื่อนขึ้นป.1 ใช่ไหม ใช่ไหมหนูอยู่ป.1 ใช่ไหม
เอาเดียไปไหน
อยู่ข้างใน
เดียมาเร็ว
เอา
จับตัวให้ได้ใครถึงพ่อ
แมวปีโป้ไหมพี่เขากินไหมไว้เหรอคะ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็นดีนะที่พี่นี้ขับ ถ้าเป็นกูขับนะกูร้องไห้แต่ยังไม่ขึ้นละ
เย้ ชนะ หนูได้ที่สี่ได้ที่ห้าทุกคน
นี่ไงมีรถพาลงข้างล่าง
ได้ที่ห้าได้ที่ห้าสามคนปะกุ้งได้ที่ศูนย์
จ้านี่ไง
ปะกุ้งได้ที่สี่แหละ
ฮะ
ปะกุ้งได้ที่สี่
นี่ไงรถลงอ่ะ ใครไปตลาดพาลงไปหน่อยค่ะ ลงไปหรือยังคะ ลงไปแล้วค่ะตะกี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
เขาเพิ่งลงไปตะกี้
อันนี้สวยมาก
โอ้โห
เราอยู่ที่ภูเขา
ภูเขาอะไรคะ
ภูเขาเลยแม่
ภูเขาอะไรไม่รู้เหมือนกัน
ภูเขาอะไรก็ไม่รู้
ภูเขาอะไรก็ไม่รู้ บอกแม่ว่าอาบน้ำเลยค่ะ
ภูเขาเขียว
ภูเขาเขียว ภูเขาที่ไหนไม่เขียวจ๊ะ
ไม่มีค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวอะไร
เดินเล่นวนๆไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ไม่ไปถามว่าวันนี้เราไปเที่ยวไหน วันนี้
ไม่รู้
มาแม่คะวันนี้เราไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวไหนล่ะคะเรามาแถวนี้แหละค่ะ
มันน่านเหรอ
ใช่
แล้ววันนี้เรามาเที่ยวน่านกันค่ะ
อุ้ยเยอะ
วันนี้เรามาเที่ยวน่าน
ๆค่ะค่ะ
ห้องสวย ห้องน้ำสกปรก
เพื่อนพูดค่อยๆก็ได้
ไปทางไหนเลือกสวย
ข้างบนนะ
ไปดูข้างบนนี่ สวยวิวนี้ก็สวยนะ
Left อันนั้นคือ right
นี่ไงดอกดอก
วันนี้เราอยู่อันนี้แล้วอันนี้คือภูเขาบูอันนี้คือกระภูเขาเขียว อันนี้เขียวกว่าค่ะอันนี้เขียวนิดเดียวค่ะ
โหเขาปลูกอะไร มันยาจับ
มัน อันนี้น่าจะเป็นรีสอร์ทนะ
เดี๋ยวแพ้
ฮะ
วันนี้เราเดินเล่นอยู่
เขาพาชมวิวดูแม่เธอนั่งจะมอยอยู่ รีบยายหนูยายนั่งอยู่ไหน
จะเดินขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
อย่าเลยเราแค่นี้แหละไม่ลงละเหนื่อย
อย่า ไอติม
ไข่ตีก่อน
แต่ถ่ายลงล่างจะสวยนะมุมล่างล่างอะ
นะเดี๋ยวตกเขา
นะจับมือพ่อไว้
ได้ลูกใหม่แน่ๆเหอะ ขึ้นมาได้ไงวะเราอะ
ลาปะกุ้งปะ
ก็ชันมาพอกับไอ้ที่นั่นอะนะ
ก็ทันที่เธอบอกว่ามันขึ้นมาได้ไงนะ
เออ อาจจะถ่ายไหมเราลงมุมนี้
มันจะถลายอ่ะนะมันมาเดินลงมา
นะค่อยๆใจเย็นๆลูก
รอก่อนรอเอาลูกไปด้วย จะลงอย่างเดียว
นะอย่าล่นนะ มันอันตรายมันเจ็บ ถลอกเลยนะ
โอเค
ไปเลยนะไม่มีไม่ได้เอาไว้นี่มานะ
ดูดิโอ้สูงไหม สูงยังเลย
นั่งหนูรักพ่อ เออมันเห็นอ่ะป๊าป๊าหนู พ่อ
ค่ะ
ปะกุ้งแม่เอากลับบ้านยังไงล่ะแล้วแม่ก็กลับมาได้ แม่เดินมาเองเนี่ย แม่ไม่รักปะกุ้งแม่รักนานากว่า เว้ย ขอไปถามป๊าป๊าอยู่ตรงนี้นะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เฮ้ยระวังรีบแอบ
มอไซค์มามอไซค์มาจับมือพ่อ
ตาเจ นี่ บอดี้ สามคน
เอาใหม่ไหมถ่ายใหม่ไหม เพราะมันจะได้ไม่ติดเอาใหม่
แต่คนละสไตล์กับย่านะแม่เขาพูด
ทำไมบ้างครับ
อุ้ยไข่
เขามาให้จริง
อร่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เป็นไงบ้าง ทำอะไรอยู่
ไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลย
ทำอะไรกันอยู่
นี่
หมูกระทะ
หมูกระทะหน้านู่นวิวหลักล้าน
ไปอยู่หลักล้าน
เอาพ่อ
<coughs> สัมภาษณ์พี่กุ้งหน่อยครับเมื่อกี้ ประสบอุบัติเหตุ
เกิดอะไรไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
นะ
มันไม่
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> ล่วง
หงายเงิบ
ก็นี่แหละวางยาที่นี้วางยาเปล่า
เนี่ยเลย หงายเงิบลงไป ในช่วงนี้ ดีนะไม่ล่วง
ไม่ล่วงนะไม่ใช่ไม่ล่วง
ไม่ล่วงไปนู่น ไปเก็บตรงนู้นเลยนะ
คือเขาจะป้อนข้าวลูกก่อนเนาะ
ก็นั่งไง
เขาน่าจะกินด้วยกันนั่นแหละ
ก็ ทอดให้แกสิ
พอแล้วไข่เจียว